สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือสกู๊ปผ่าพิภพไททันนะครับผมสำหรับชื่อตอนของคลิปนี้มีชื่อว่าลีวายและฮันจิครับผมอ่าก่อนหน้านี้มีทำลีวายและเออร์วินไปแล้วนะครับก็ทั้งลีวายแล้วก็เออร์วินเนี่ยเป็นมิตรภาพที่แบบโคตรจะสุดยอดแล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าลีวายกับฮันจิก็เป็นมิตรภาพที่สุดยอดไม่แพ้กันนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของลีวายแล้วก็ฮันจินะครับว่าเขาไปรู้จักกันยังไงและเขาก็ต้องอำลากันยังไงนะครับต้องบอกเลยว่าเนื้อหาของคลิปนี้อาจจะมีการเจาะลึกในส่วนของมังงะที่มันเลยจากอนิเมะ Final Season ไปนะครับก็ระวังสปอยกันให้ดีนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าฮันจินะครับผมก็เองก็เพิ่งรู้ตอนดูตอนพิเศษของไอ้ที่เป็นรุ่งอรุณของลีวายเนาะก็คือฮันจิเนี่ยเข้าทีมสำรวจก่อนลีวายอีกนะครับเออก็ลำดับมาแล้วเนี่ยน่าจะเออร์วินเข้าก่อนนะครับแล้วก็ฮันจิพวกมิเกะอะไรเงี้ยก็ตามเข้ามาแล้วก็ลีวายก็เหมือนเข้ามาอีกทีนึงนะครับก็ในตอนพิเศษนั้นเราจะได้เห็นว่าฮันจิเขาก็มีการสงสัยในฝีมือของลีวายเนาะลีวายมันเป็นทหารใครวะแบบเออร์วินทำไมถึงอยากให้เข้าทีมนักหนาอะไรเงี้ยเออแล้วเหมือนฮันจิก็จะแสดงท่าทีโรคจิตนะครับว่าแบบอ้าวอ๋อฝีมือดีนี่ว่าอะไรเงี้ยเออก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับแล้วฮันจิกับลีวายในภาครุ่งอรุณของลีวายก็ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรที่มันค่อนข้างจะชัดเจนขนาดนั้นนะแต่ว่าต้องบอกว่าในฐานะที่ลีวายเข้าที่หลังก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องฮันจินะครับแต่ว่าเขาก็ดูไม่ค่อยจะนับถือฮันจิอะไรสักเท่าไหร่นะเท่าที่ผมเห็นนะครับคนอย่างที่บอกในในตอนก่อนหน้านี้นะครับก็คือว่าคนที่ลีวายนับถือแบบจริงๆจังๆแล้วก็นับถือมากที่สุดแล้วน่าจะเป็น เออร์วินนี่แหละนะครับแล้วทีนี้ลีวายกับฮันจิเขาก็เหมือนเหมือนกับลีวายก็ค่อนข้างจะหมั่นไส้ยายหน้าแว่นคนนี้นะครับว่าเฮ้ยมันจะอะไรนักหนากับไททันว่าดูแบบบ้าบอมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะได้เห็นอีกอันนึงก็คือในตอนพิเศษบันทึกของเอลเซ่นะครับตอนที่บันทึกของเอลเซ่ทั้งทุกแบบหน่วยสำรวจที่มีลีวายฮันจิโอรุโออะไรพวกเนี้ยที่เป็นลูกน้องหลักของลีวายนะครับเขาได้ไปป่าแห่งหนึ่งแล้วเขาก็ได้เจอกับไททันไร้สติหนึ่งตัวนะครับซึ่งไททันไร้สติตัวนั้นเขาได้เก็บบันทึกของเอลเซ่เอาไว้เนาะแล้วก็ในไอ้ไททันตัวเนี้ยกำลังจะถูกกำจัดโดยโอรุโอแล้วนะครับแล้วโอรุโอเนี่ยกำลังจะเผด็จศึกแล้วอยู่ฮันจิก็บอกว่าอย่าพึ่งอะไรเงี้ยแล้วพออย่าพึ่งปุ๊บเนี่ยอ้าวไอโอรุโอก็กระตุกพอกระตุกปุ๊บเสียท่าให้ไททันตัวนี้นะครับแล้วตรงเนี้ยเราจะได้เห็นฉากที่แบบว่าน่ารักน่ารักของโอรุโอนะครับก็คือว่ารีวายเข้ามาช่วยโอรุโอไว้เออ เสร็จปุ๊บโอโรโอเนี่ยเขาก็ซาบซึ้งในน้ำใจของเฮโจนะครับแล้วก็พูดว่าเฮโจผมจะขอติดตามเฮโจไปตลอดชีวิตเลยครับอะไรเงี้ยเออก็พูดอย่างนี้นะครับแล้วก็รีวายต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราก็จะได้เห็นเลยว่าอ่ารีวายเป็นคนที่รักพวกพ้องจริงๆนะครับก็คือว่าเขาเคยสูญเสียฟารันกับอิซาเบลไปแล้วนะครับแล้วก็คงไม่อยากสูญเสียลูกน้องคนไหนอีกแล้วอ่ะอืมแล้วตรงเนี้ยสถานการณ์ตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าโอโรโอเนี่ยเกือบจะถูกกินแล้วไงแล้วเป็นใครเป็นฮันจิไงฮันจิดันไปพูดแบบว่าให้โอโรโอไม่ฆ่าไททันตัวนี้นะครับเหมือนทำให้โอโรโอเสียกระบวนมากันเถอะแล้วเสร็จปุ๊บรีวายก็เดินไปด่าฮันจิแล้วว่าถ้ามึงอยากจะกลายเป็นขี้ของไททันเนี่ยมึงก็เป็นไปแต่อย่าเอาลูกน้องมาเสี่ยงอันตรายแบบนี้จะได้ปะวะอะไรเงี้ยเออแล้วฮันจิก็ยังกวนตีนกลับอีกนะว่าเฮ้ยไอ้ไททันมันไม่ขี้ซะหน่อย อะไรเงี้ยเออแล้วตรงเนี้ยเราก็จะได้รู้ว่ารีวายเป็นคนที่รักพวกพ้องจริงๆนะครับและทีนี้เนี่ยเรื่องราวในซีซั่นหนึ่งนะเราก็จะไม่ได้เห็นรีวายกับฮันจิเนี่ยแสดงท่าทีอะไรกันมากมายนะครับแต่ว่าเราจะได้เห็นอย่างหนึ่งว่ารีวายกับฮันจิเนี่ยเขาเวลาเขาคุยกันนะ รีวายเนี่ยจะไม่ค่อยญาติดีกับฮันจิสักเท่าไหร่นะครับหลักเลยก็คือว่าจะเรียกฮันจิว่าไอ้สีตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าคนใส่แว่นใช่ไหมเออก็จะเรียกว่าจะสีตานะครับแต่ว่าต้องบอกว่าในสถานการณ์ที่มีความจริงจังอะไรเงี้ยก็จะเรียกชื่อนะครับอืมก็ต้องบอกเลยว่าในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างใช้ใช้คำที่รุนแรงสำหรับแบบเหมือนเป็นคำบูลลี่คนใส่แว่นเลยนะก็จะพูดอะไรประมาณนี้อยู่เสมอนะครับและทีนี้เนี่ยในช่วงของซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองอ่าอย่างว่านะครับไม่ค่อยเห็นบทของทั้งสองคนเนี่ยดูสนิทสนมกันเท่าไหร่นะแต่ว่าเออก็จะได้เห็นว่า ซีซั่นสามเนี่ยมันมีสถานการณ์ที่ต้องชิงบัลลังก์นะครับต้องอทวงบัลลังก์ให้กับฮิสตอเรียราชินีที่แท้จริงอะไรเงี้ยก็จะมีการต้องต่อสู้กับทีมของเคนนี่อัคแมนนะครับแล้ว ตรงเนี้ยก็จะได้เห็นว่ารีวายกับฮันจิก็ต้องร่วมสู้กับไอ้รุ่นน้องนี้นะครับแล้วต้องบอกเลยว่าฮันจิกับรีวายเนี่ยเขามีจุดยืนที่เรียกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะว่าเขาเป็นรุ่นพี่ใช่ปะเขาก็ต้องมีความเป็นผู้นำมีความแบบว่าแสดงความเหนือว่าแบบเอ้ยกูเป็นรุ่นพี่นะจะแสดงอะไรที่มันแบบดูเป็นความอ่อนแออะไรเงี้ยเขาไม่สามารถแสดงให้รุ่นน้องได้มันก็จะมีบาง moment ที่เขาอะต้องมาแสดงซึ่งกันและกันนะครับซึ่งเราจะไม่ได้เห็นในช่วงแบบซีซั่นสามอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าต่ออีกนิดนึงเนาะกระทั่งว่าตอนที่ ไททันพวกของนักรบมาเลมาบุกชิกันชิน่านะครับตอนนั้นก็คือต้องเป็นศึกตัดสินกันนะรีวายก็ยังมีท่าทีเป็นห่วงฮันจิเลยนะว่าแบบว่าเฮ้ยไอ้พวกทีมฮันจิที่อยู่อีกฝั่งนึงเป็นไรปะวะแล้วมันเสียงระเบิดเมื่อกี้มันอะไรอะไรเงี้ยเออก็มีท่าทีเป็นห่วงนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่เราก็ได้เห็นตลอดแหละว่ารีวายเนี่ยเวลาเขามีอะไรเขาก็จะห่วงเพื่อนพ้องเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าแบบเพื่อนพ้องไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีความเป็นห่วงตรงนี้นะครับแต่ว่า ด้วยท่าทีด้วยความขึงขังของรีวายเงี้ยความเป็นแบบมนุษยชาติที่แข็งแกร่งที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้แสดงท่าทีที่มันแบบ มีความชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าความเป็นห่วงตรงนี้เราก็จะได้เห็นนะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารีวายไม่ได้ห่วงฮันจิอย่างเดียวนะครับแต่ฮันจิก็มีความเป็นห่วงรีวายด้วยนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ Final Season ตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าศึกลิเบริโอกลับมาแล้วเนี่ย ทุกคนก็กระจัดกระจายนะครับไอ้ความคิดของแต่ละคนทหารรุ่นน้องรุ่นพี่เพื่อนพ้องไอ้พวกทหารชั้นสูงอะไรพวกนี้มันก็มีการแตกแยกกันเกิดขึ้นนะครับจนกระทั่งอ่าข้ามไปเลยนะครับเป็นศึกที่รีวายต่อสู้กับซีกในป่าพฤกษายักษ์นะครับตอนนั้นน่ะรีวายสามารถจัดการซีกได้แล้วก็โดนซีกแบบใช้หอกสายฟ้าระเบิดใส่ตัวเองนะครับแล้วบึ้มปุ๊บเนี่ยซีกเนี่ยไม่ตายนะครับแล้วก็รีวายก็ไม่ตายนะแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยบาดเจ็บหนักแต่ว่าด้วยความที่ซีกมีพลังของไททันเขาก็สามารถฟื้นตัวได้เออแต่ว่ารีวายเนี่ยเขาไม่มีพลังไททันแล้วเขาก็โดนลูกหลงจากไอ้หอกสายฟ้าที่ซีกระเบิดบึ้มเนี่ยเสียดวงตาไปข้างหนึ่งเนาะแล้วก็ร่างกายเนี่ยพิการพิกลพิการมากเลยนะครับตรงนี้เนี่ย ฟล็อกกับฮันจิเขาก็มาบริเวณนี้นะครับแล้วก็ฮันจิเนี่ยพอได้ยินเสียงระเบิดปึ้มเนี่ยก็รู้ทันทีว่าไม่ใช่ไม่ใช่เสียงฟ้าร้องแน่นอนเป็นเสียงหอกสายฟ้าแล้วก็มีการนึกถึงว่าแบบเนี่ยน่าจะเป็นใครใช้หอกสายฟ้าและน่าจะเป็นรีวายด้วยนะครับแล้วพอฟล็อกกับฮันจิไปเจอกับร่างกายของรีวายนะครับที่บาดเจ็บหนักเนี่ยตอนนั้นเนี่ยฮันจิก็พยายามปกป้องรีวายนะครับว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยมันตายแล้วเพื่อที่จะไม่ให้ฟล็อกเนี่ยทำอะไรกับร่างกายของรีวายเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าตอนที่ฟล็อกพาฮันจิมาก็เหมือนกับประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่ารีวายน่าจะเป็นศัตรูกับเอเลนนะครับซึ่งฟล็อกเข้าข้างเอเลนใช่ไหมแล้วพอรีวายเป็นศัตรูกับเอเลนต้องบอกเลยว่ารีวายจะเป็นศัตรูตัวฉกาจมากอืมแต่ว่าฟล็อกเขาก็ต้องการตัดไฟต้นลมด้วยการที่จะฆ่ารีวายนะตอนนั้นนะครับแต่ว่าฮันจิก็เอาไงดีวะอะไรเงี้ยเพราะว่ารีวายจริงๆไม่ได้ตายไงแต่ว่าต้องบอกว่าตายเพื่อที่จะไม่ให้ฟล็อกทำอะไรนะครับแล้วทีนี้เนี่ยฮันจิก็ต้องพารีวายกระโดดลงหนีแม่น้ำไปนะครับแล้วก็สามารถหนีรอดมาได้แล้วฮันจิต้องบอกเลยว่าอืมสามารถแบบดูแลรีวายได้เป็นอย่างดีเลยนะก็คือรีวายสูญเสียอ่านิ้วใช่ไหมแล้วก็สูญเสียดวงตาไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ปฐมพยาบาลไปนะครับแล้วก็ดูแลพูดคุยกับรีวายเป็นอย่างดีเนาะซึ่งอันเนี้ยผมก็มีการพูดไว้แล้วเนาะเมื่อกี้ว่ารีวายกับฮันจิเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็เข้าผมว่าเข้าเข้าหน่วยสำรวจน่าจะรุ่นใกล้ๆกันแหละนะครับแต่ว่า ในช่วงที่เขาได้เป็นรุ่นพี่อะไรพวกนี้เขาก็ต้องแสดงความเป็นผู้นำความเป็นพี่อะไรพวกนี้ให้กับพวกเอเลนเห็นนะครับแต่ว่าพอเขาได้อยู่ด้วยกันเองแล้วอย่างเช่นตอนอยู่กับเออร์วินตอนอยู่กับพวกมิเกะอะไรพวกนี้ทหารที่เป็นรุ่นใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีมีการแสดงความอ่อนแอให้กันและกันนะครับโดยที่รีวายเนี่ยเขาก็พูดกับฮันจินะว่าฉันน่ะประมาทไปเองอะไรเงี้ยเออแล้วก็ ฉันอยากจะยังอยากฆ่าไอ้ซีกอยู่หน้าอะไรเงี้ยก็จะมีการพูดถึงตรงนี้นะครับจนเนื้อเรื่องไปอีก step หนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นวาระสุดท้ายของฮันจินะครับ ในช่วงวาระสุดท้ายของฮันจิเนี่ยมันจะมีการพูดคุยกันนิดนึงนะครับก็คือสถานการณ์ตอนนั้นก็คือพิภพคำรามเนี่ยได้ทำงานไปแล้วนะครับแล้วก็ทหารพวกทุกคนเนี่ยกำลังเตรียมการเครื่องบินที่จะบินหนีไปนะครับจากไททันมหึมาที่แบบกำลังเหยียบย่ำโลกใบนี้อยู่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันจะไม่ทันการเอาฮันจิก็เลยเสนอตัวว่าเขานี่แหละจะเป็นคนไปถ่วงเวลาไททันมหึมาเองนะครับซึ่งที่จริงอ่ะถ่วงเวลาไม่ได้มากหรอกเพราะว่าไททันมหึมาขนาดนั้นอ่ะมีลมร้อนอยู่รอบๆตัวอะไรเงี้ยฮันจิก็ต้องรู้ว่าตัวเองต้องตายแน่ๆนะครับซึ่งสถานการณ์นั้นรีวายกับฮันจิได้มีการพูดคุยกันทิ้งท้ายนะครับว่ารีวายเนี่ยเขาอ่ะจริงๆแล้วคงอยากจะไปช่วยฮันจิสู้แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายที่แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยด้วยตัวเองเขาก็เคยพูดกับเออร์วินไงว่าแบบสภาพร่างกายมึงไม่พร้อมขนาดนั้นมึงไปมึงก็ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าเฮโจเขาก็มีการเตรียมตัวที่แบบดีมากเลยนะว่าแบบว่าเออในเมื่อกูไม่ไหวกูก็ไม่ไปแล้วกันให้ฮันจิไปคนเดียวอะไรเงี้ยเออแล้วพอรีวายตัดสินใจอย่างนี้ปุ๊บเขาก็รู้ว่าเพื่อนที่เหลือคนสุดท้ายของเขาอย่างเงี้ยต้องจากโลกใบนี้ไปแน่นอนเขาก็มีการพูดคุยกับฮันจิซึ่งเป็นการแสดงความอ่อนแอให้เห็นทั้งซึ่งกันและกันเลยนะทั้งฮันจิก็ฮันจิเนี่ยผมว่าลึกๆเขาก็รู้ว่าเขาต้องตายแต่ว่าเขาก็กลัวแต่ว่าเขาก็ต้องทำอะไรเงี้ยเออแล้วรีวายก็ห่วงเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนไปแต่ก็ต้องอ่ะมีการพูดทิ้งท้ายกันว่า รีวายก็พูดกับฮันจิว่าขอให้เธอถวายดวงใจซะนะฮันจิอะไรเงี้ยฮันจิก็มีการตกใจนิดนึงว่าเอ้ยรีวายพูดประโยคนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยตรงเนี้ยผมได้ไปดูแบบพวกแบบที่ชาวญี่ปุ่นเขาวิเคราะห์กันนะครับซึ่งฉากเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบชัดเจนมากเลยนะตอนที่เออร์วินต้องตายต้องไปสละชีวิตกับไททันอสูรเนี่ยรีวายใช้คำว่าจงล้มเลิกความฝันและสละชีวิตเพื่อพวกเราซะจงพาทหารไปสู่ขุมนรกอะไรเงี้ยบอกให้เออร์วินตายนะครับแต่ว่าพอเป็นฮันจิเนี่ยดันพูดว่าถวายดวงใจซะนะครับซึ่งประเด็นตรงเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่ารีวายเนี่ยเขาเหมือนไม่ค่อยเห็นด้วยกับคำว่าถวายดวงใจนะครับแล้วก็คำว่าถวายดวงใจมันคือการต้องเสียสละต้องตายนะครับซึ่งรีวายเนี่ยเขาผ่านการเห็นพวกพ้องต้องถูก ฆ่าตายมาเยอะแยะนะครับเขาก็เลยไม่เห็นด้วยกับคำนี้ตอนที่เออร์วินกำลังจะตายเนี่ยเขาก็เลยไม่ใช้คำว่าถวายดวงใจเพราะว่าเขาอ่ะไม่อยากพูดคำที่เขาไม่เคยศรัทธาคำนี้นะครับแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่เหลือฮันจิเป็นคนสุดท้ายแล้วที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการที่จะอ่ะโอเคในเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บขอให้ถวายดวงใจแล้วกันเหมือนเป็นการพูดคำคำหนึ่งที่เหมือนกับพูดกันมาในรุ่นน่ะเออว่าแบบว่าถวายดวงใจแล้วก็เออร์วินเหมือนเป็นคนแบบที่ขยี้คำนี้ซะเหลือเกินอ่ะพอเหลือเป็นฮันจิคนสุดท้ายแล้วอ่ะกูขอพูดคำพูดนี้ทิ้งท้ายไว้หน่อยละกันนะครับแล้วก็ฮันจิก็ต้องสละชีวิตลงในครั้งนี้จริงๆนะครับโดยที่โดนไททันมหึมาแผดเผาแล้วก็ศพที่มอดไหม้นั้นต้องโดนไททันมหึมาเหยียบตายคาที่เลยนะครับแล้วในฉากที่เครื่องบินบินไปเราก็จะเห็นรีวายพูดว่าลาก่อนนะฮันจิซึ่งปกติแล้วก็จะเรียกชื่อฮันจิว่าแบบว่าเนี่ยเป็นไอ้สี่ตาอีนางแว่นอะไรพวกเนี้ยเออจะพูดประมาณนั้นนะครับแต่ว่า อย่างที่พูดไปนะครับว่ารีวายเนี่ยเวลาที่มีสถานการณ์จริงจังเขาก็จะพูดชื่อฮันจิออกมาจริงๆนะครับไม่ได้พูดแบบเยสี่ตาไปตลอดเนาะเออซึ่งสถานการณ์เนี้ยเป็นการอำลาที่เรียกว่าน่าจะซึ้งนะก็คือรีวายก็คงเจ็บปวดเหมือนกันว่าเพื่อนกูไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้นะครับผมอืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเส้นทางมิตรภาพของรีวายกับฮันจินะครับผมโอเคคุณชอบ moment ไหนของรีวายกับฮันจิก็ลองแชร์กันได้นะครับผมเคยทำคลิปอันนึงเนาะเป็นคู่จิ้นนะครับซึ่งอ่าถ้าจิ้นแบบดีๆแล้วเนี่ยรีวายก็จิ้นกับฮันจินะครับแต่ถ้าจิ้นแบบพิสดารหน่อยก็เป็นรีวายจิ้นกับเออร์วินผมก็ทำคู่ทั้งคู่เลยนะครับผมทั้งรีวายแล้วก็เออร์วินแล้วก็รีวายกับฮันจินะครับผมอ่ะชอบอะไรยังไงในคู่ฮันจิกับรีวายก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ